แซนดี้งง เสียงอะไรลูก เสียงอะไรคะ แซนเด แซนดี้งงเหรอลูก แซนดี้งงตลอดเลยลูก น้องมิกกี้หิวน้องมิกกี้ไม่รอแล้วครับ อยู่ในครัวก็กินเลยครับ ยังไม่ได้เข้าห้องตัวเองเลยครับแซนดี้ แซนดี้ แซนดี้เสียงอะไร แซนดี้ แซนดี้งง เสียงอะไรลูก เสียงอะไรคะ เสียงอะไร พี่บอก พี่บอก พี่บอกรู้ไหมว่าเสียงอะไรครับ พี่บอก แซนดี้เสียงอะไรลูก มันมีทำเสียงอะไร ทำเสียงอะไรลูก สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ของช่อง My Ubon Family วันนี้ให้ทุกคนดูแซนดี้งงตลอดเลยเวลามามีทำเสียง เสียงแบบนี้นะคะทุกคน อยู่หน้าห้องครัวน้องมิกกี้กินข้าว อันนี้พี่บล็อก อันนี้พี่แซนดี้ เอ้ยพี่ลักกี้มามีพูดผิดค่ะ พี่ลักกี้ น้องมิกกี้ โอ้ย แกล้งกันใหญ่เลยหยอกกันใหญ่เลยลูก มีเอาข้าวให้กินนะคะทุกคนแต่ยังไม่ได้เอาขึ้นไปในห้องเขาเนาะ ทำเสร็จน้องมิกกี้ร้องได้กินข้าวก็เลยให้กินตอนนี้เลยค่ะทุกคน น้องมิกกี้หิวน้องมิกกี้ไม่รอแล้วครับ อยู่ในครัวก็กินเลยครับ ยังไม่ได้เข้าห้องตัวเองเลยครับ หนูหิวแล้วครับ ใช่ไหมลูก หิวมากเลยครับ พี่ลักกี้ล่ะพี่ลักกี้หาอะไรลูก หาอะไร หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยนะหนูน่ะ ไปแล้วค่ะ สั้นๆนะคะทุกคน ให้มาดูพี่บ๊อกแล้วก็พี่แซนดี้ไปไหนแล้วไม่รู้ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ช่อง My Ubon Family ค่ะ คลิปสั้นๆค่ะ พี่บ๊อกเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถึงจะเป็นคลิปสั้นๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนน้องลักกี้จะ ออกข้างนอกค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับลูก